สบายดี สวัสดีทุกคนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศที่รับชมถึงบัวเด้อจ้าพี่น้องมาพบกับช่อง YouTube วินี่ Channel ทุกคนมื้อนี้บัวก็จะมารีวิวการเฮ็ดงานเหตุการณ์ของสาวลาวอยู่ไทยนะทุกคนว่าจะมีอีหยังเฮ็ดนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้บัวนำเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปของบัวนั่นเองจ้าและถ้าอยาก support บัวก็อย่าลืมมาโฆษณาให้บัวนำให้พี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า อันนี้ก็บ่ต้องตกใจเนาะนี่ก็คือหมวกบัวพี่น้องบัวกำลังจะเฮ็ดงานข้างนอกเฮ็ดงานข้างนอกแล้วเนาะทุกคนบัวก็จะถอดออกกับเสื้อแขนยาวเนาะเพราะว่ามันแดดร้อนเนาะทุกคนกันแดดร้อนนั่นเองจ้ะแล้วค่อยเข้าไปเฮ็ดข้างในเนาะถอดแล้วก็ได้โอเคพี่น้องไปเฮาก็เริ่มงานเลยงานมื้อนี้เฮาก็รอเฮาอยู่นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นงานวันนี้ของบัวพี่น้องก็คือกวาดระเบียงไว้ให้นายในช่วงเช้านั่นเองนายตื่นมาก็จะได้เดินสะดวกสบายไม่มีฝุ่นนั่นเองจ้าพี่น้องเพราะว่ากลางคืนเนาะไม่รู้ลมมันพัดฝุ่นมาจากไหนเยอะมากทุกคนมีทั้งฝุ่นทั้งดอกไม้มันปลิวมาจับ ตรงแถวหน้าบ้านเพียบเลยทุกคนต้องกวาดทุกวันให้นายนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะแม่บ้านของสาวลาวในไทยทุกคนก็มีเรื่อยๆให้ทำนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นงานที่แบบว่ามีให้ทำทั้งปีนั่นเองทุกคนเนาะไม่มีว่าวันไหนจะไม่มีงานเพราะว่าเป็นงานบ้านเนาะฝุ่นอะไรมันก็มาจับเรื่อยๆแบบนี้เราก็ต้องทำความสะอาดเรื่อยๆในแต่ละวันนั่นเองพ่อแม่พี่น้องหลายๆอย่างในสิ่งต่างๆเนาะบางครั้งก็ทำนู่นทำนี่แล้วแต่นายสั่งบางครั้งแต่บัวก็จะทำ เป็นประจำวันในแต่ละวันที่นาย จดไว้ในกระดาษนั่นเองนะทุกคนเนาะบางวันก็ไม่ตรงในกระดาษก็มีก็แล้วแต่สถานการณ์ที่บัวจะทำนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะบางวันถ้ามีแขกคนจะมานายเขา แกก็จะบอกว่าให้ทำเร็วๆหน่อยนะเช้านี้เพราะมีแต่คนจะมาบัวก็ต้องรีบทำแต่วันนี้บัวก็จะสายหน่อยก็ไม่เป็นไรทุกคนเนาะเราก็ทำเรื่อยๆเพราะว่าคนไม่มานั่นเองจ้าแขกคนไม่มาแม่พี่น้องเนาะมันก็แดดเปรี้ยงๆจริงๆทุกคนเนาะพระอาทิตย์นี่คิดว่าฤดูฝนแล้วมันยังไม่หายร้อนเลยทุกคนคือตอนนี้บัวก็ยังร้อนมากเลยทุกคนในอากาศในแต่ละวันเนาะมีบางวันฝนตกก็ยังดีหน่อยนั่นเอง
คน
อันนี้มันก็หลายแล้วดูบัวเพิ่งจะทิ่มไปเมื่อวานนี่บักกำหนึ่งมันคือเกิดไวแถวว่าพี่น้องเลย ต้นผักอันนี้ก็ได้เราก็เอาไปทิ่ม เพราะว่าน้ำมันจะเน่าดิถ้าว่ามันหลายพี่น้อง ปลามันนี่หอนคักหอนแน่พี่น้องเลยปลาสะบัวก็วายอยู่ บัวเพิ่งล้างไปบ่นานเนาะทุกคน ปลา โอ้ปลามันคือใหญ่ขึ้นวะ นี่ตัวใหญ่มา มันใหญ่ขึ้นหลาย เลยพี่น้อง ต่อมาทุกคนกวาดก็ยังไม่เสร็จนะพ่อแม่พี่น้องต่อมาบัวก็กวาดใบไม้ตรงริมรั้วนั่นเองจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีต้นไม้เหลืออยู่2ต้นที่นายเก็บไว้หน้าบ้านเนาะจริงๆมันก็มีหลายต้นนะทุกคนนายไปอันนั้นตัดมันเนาะจ้างเขาตัดไม่ใช่นายตัดเองนะทุกคนจ้างเขาตัดเนาะและเขามาตัด2-3ต้นเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่2ต้นใบไม้มันก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บัวก็ต้องกวาดเพราะว่า ถ้าไม่กวาดนะทุกคนก็คือมันก็อาจจะเยอะนั่นแหละเราก็ต้องกวาดทุกเช้าให้นายเพื่อให้พี่น้องเนาะงานบัวก็ได้ในแต่ละวันเพื่อให้พี่น้องคืออยากจะบอกว่านายบัวเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะนายผู้หญิงแต่บัวเป็นคนชอบปลูกผักเพื่อให้พี่น้องแต่ต้นไม้บัวก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะให้ความร่มเนาะเวลาลมพัดมาเย็นๆมันก็อาจจะเย็นหรือว่าบัวออกข้างนอกแบบนี้หน้าบ้านมันก็จะให้ความร่มแก่บัวทำงานในข้างนอกนั่นเองทุกคนก็ดีนะทุกคนแต่บัวก็ชอบปลูกผักด้วยนั่นเองจ้าพี่น้องแต่นายปลูกต้นไม้คือบางวันก็จะมีปลูกผักปลูกต้นไม้กันไว้เรื่อยๆพี่น้องจนเต็มนั่นแหละทุกคนนายแล้วก็สร้างจัดแล้วก็จัดงามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มีควายสองตัวกับแกะ เงียบเปื้อเงียบเปื้ออยู่ทุกคนเลย <laughs>
โอ้ยหลังจากที่กวาดใบไม้แล้วเนาะทุกคนเราก็ต้องเอาถุงเนาะมาใส่ใบไม้แยกจากขยะทั่วไปนั่นเองจ้ะพี่น้อง อันนี้คืองานสบัวนำจ้า <laughs> มันร้อนเลยพี่น้องต้องรีบเฮ็ด อันนี้ใบไม้นายเพิ่น ตัดเมื่อวานเนาะทุกคน ไม่ต้องใส่ถุงไว้ ถุงสีขาวนี่คือขยะแบบใบไม้ ถ้าถุงสีดำเนาะทุกคนจะเป็นถุงขยะเสียขยะแบบของกิน นายเพิ่นให้แยกแล้วก็ขวดก็จะเป็นถุงสีขาวคือพี่น้องใส่ขวดแยกต่างหาก ไป
นี่ก็นอนแกว่งหางอยู่แวกแวกแวก <laughs> ขนุนเฮ้ยพี่น้องอันนี้มะพร้าวเนาะตา บ้านข้างๆเจ้านายนะทุกคนเพิ่นแบ่งให้เจ้านายบัวเนาะ เอาไปปลูกนั่นเองจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้โห มันกำลังยาวเราหายมาต้นประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้ยาวกัน หลายเลยพี่น้องบักยาวเลย หายมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะแต่นายเราบ่ทันได้ไปปลูก นี่แหละพี่น้องคนไทยเนาะแบ่งปันกันขนาดบ่ว่าสิเป็นหยังกะยาเขาเจ้าก็จะแบ่งปันกันนั่นเองจ้า ผักหอมป่นเพื่อพี่น้องเอามาปลูกใหม่แหละเนาะตอนปลูกตอนนั้นกับนายมันตายพี่น้องเนาะก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้กับเจ้านายเนาะทุกคน นี่ไม้ประดับตาเอาให้เนาะคนเดียวกับที่เอามะพร้าว ต้นมะพร้าวให้พี่น้องเนาะ เพิ่นเอาให้อันนี้ นายสิบ่ซื้อมามันเป็นว่านไม้ประดับนะทุกคน ใบมันสวยดี และที่สำคัญผักชีลาวพี่น้องทางไทยเพิ่นเอิ้นผักชีลาวบ้านบัวเอิ้นผัก อิหยังจำบ่ได้พี่น้องขออภัย <laughs> บ่ได้ว่าบ้านเทิงมันก็เป็นจังซี่แหละทุกคนเลย ลืมไปหมวดสัวอีหลีสะบัวก็ได้อากายา มีดอกมะลินำเนาะทุกคนเนาะ ก็คือดอกมะลินายเพิ่นปลูก ไว้หลายปีเลยแหละพี่น้อง มันก็ร่วงลงข้างล่างเต็ม งามคักพี่น้องหอมยามเช้าเวลาย่างผ่านจากที่กวาดใบไม้หยังแล้วเนาะทุกคนบัวก็จะมาล้างแถวนี้เพราะว่าขนุนปุ้ยมักมาฉี่ใส่พี่น้อง <laughs> มันเหม็นเนาะต้องล้าง ซั่นบ่ไหว ก็กวาดใบไม้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยฮ้อนจักหน่อยอยู่มื้อนี้แต่ก็ต้องรีบเฮ็ดเนาะทุกคนเพราะมันก็มีงานบัวรอเฮ็ดอยู่จ้ะเดี๋ยวก็จะพากินข้าวก่อนพี่น้องยามเช้าเนาะ พี่น้องเนาะตอนนี้บัวกูดกับข้าวแล้วเนาะก็จะกินข้าวก่อน กับข้าวบัวก็ แบบนี้แหละพี่น้องแซ่บๆจังได๋ก็ได้กินได้บัวพ่อพี่น้องบ่ซีเรียส นายเพิ่นให้หยังบัวก็กิน ขอแต่เพิ่นให้จ้า โอ้โหน่ากินเลยพี่น้องมีปลาหมึกมีกุ้งนำเนาะมีหมู แล้วก็ ไข่เนาะทุกคนแก้เผ็ด และ ที่สำคัญก็คือข้าวเหนียว ตาเพิ่นเอาให้พี่น้องเนาะ ตาเพิ่นเอาข้าวเหนียวให้ ก็ขอขอบคุณเพิ่นพี่น้องนี่แหละคนไทยน้ำใจ มีแต่แบ่งปันให้กันบ่หยุดบ่หย่อน คนลาวมาเฮ็ดงานก็บ่ตายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนไทยเพิ่นมักช่วยเหลือนั่นเองจ้ะถ้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ เฮาก็พักกินข้าวเช้าหลักๆกะ หั่นน่ะเดี๋ยวก็ให้เปิดเดี๋ยวก็ให้ปิดอยู่มานี่ก็ได้เอาเร็วๆออกเร็วครับผมพี่น้อง <laughs> อร่อย เขาพี่น้อง เอ้าน่าสนใจเสือข้างนอกพี่น้องเลย
มาเร็ว พี่พูดมา
เฮาก็จะเอาน้ำยาถูบ้านแกะบ่แม่นเอาก็สิเอาใส่น้ำเลยพี่น้อง <laughs> สิบ่ก็เอากับหน้ากับหลังเลยพี่น้องเอ้ย นี่เฮาจะเอาอันนี้มันออกเนาะ ฝาปิดนี่ อันนี้ของเก่าเอามาใส่อันใหม่ได้จ้ะ เป็นน้ำยาถูบ้านเนาะทุกคน
กล่องกระดาษพ่อแม่พี่น้องเนาะนายให้บัวพับไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเก็บขยะแล้วก็จะให้คนขยะเขาเอาไปขายเนาะ บัวกำลังพับได้ประมาณหนึ่งแล้วทุกคน นี่เรียบเลย แยก
คลิปนี้บัวก็จะจบไปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเนาะก็มารีวิวการเฮ็ดงานเหตุการณ์ของสาวลาวอยู่ไทยนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะตอนนี้บัวก็กำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำนอนพี่น้องเนาะก็เฮ็ดงานมาทั้งวันพี่น้องเนาะก็ เมื่อยๆแน่เนาะทุกคนแต่ก็ จะพักเนาะเพื่อที่จะเติมพลังเฮ็ดงานสู่มื้อเช้านั่นเองจ้าก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมสบายดีสวัสดี